เมนูที่เราจะ <laughs> พูดลิ้นพันกันเลย <laughs> เมนูที่จะจัดไปวันนี้รอบบ่าย ไข่เจียวใส่ปูเอ้ยใส่กุ้งทะเลกุ้งแบบแพ็คๆแบบนี้นะครับ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งแพ็คตัวใหญ่ๆนะครับตัวล่ำๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่ารสชาติสุดยอดแน่นอน เขาทำได้แน่นอนครับเป็นกำลังใจให้กันครับ <laughs> อาจารย์ลงมือทำเองเลย
โอ้ยขอบคุณมาก เสียเอาอะไรครับ
กุ้งแห้งๆกุ้งใหญ่ๆสวัสดีครับ ขอเป็นเอ็มนะพี่
เอ็มอ่ะ
ครับผมได้ครับ
สอง
นี่ครับพิถีพิถันขนาดนี้ครับเมนูที่จะได้ขึ้นมานะครับถ้าอร่อยถูกใจก็เขียนอะไรนะจดหมายสอก
เอา
หลายท่านบอกใช่ไหมครับว่ามาที่บ้านอาจารย์กิจคุณบิ๊กแอ๊ดอย่าลืมนะคอฟฟี่เมนูเดือดๆเมนูอร่อยอร่อยเมนูบ้านๆไข่ไก่กับไข่เป็ดรวมกันนะครับเสริมด้วยนี่เลยครับ กุ้งยักษ์กุ้งยักษ์กุ้งแห้งยักษ์แล้วก็เสริมลีลาการนำมาทำอาหารนะครับใช้กรรไกรหั่นนี่กุ้งยักษ์ยักษ์แบบนี้ครับนี่ครับกุ้งยักษ์เมืองสมุทรครับนี่แบบนี้เลยหอมมากเลยครับเดี๋ยวมากินกันเดี๋ยวมากินกันถูกใจแน่ๆถูกใจแน่ๆถูกใจแน่นอนเรียบร้อยเป็นอันว่าเรียบร้อยเดี๋ยวมากินกันครับเดี๋ยวมากินกันครับเรียบร้อยครับอาจารย์เมนูไข่เจียวบิ๊กกุ้งแห้งนั่นเองตักใส่จานแล้วครับตักใส่จานครับตักใส่จาน
โอ้
โอ้ฝีมืออาจารย์กิจแล้วก็ไข่เจียวแบบไข่ไก่กับไข่เป็ดรวมกันไส้กรอกนะครับฮอทดอกทอดร้อนๆลูกชายชอบนะครับโอ้โหแล้วก็คุณภรรยาซื้อหอยมาด้วยหอยเพียผัดพริกโอ้ยอร่อย นะครับ ได้นำความเป็นสิริมงคลมาสู่เราท่านทั้งหลายนะครับ โดยการถ่ายทอดมาจากอาจารย์ประกอบกิจคนดัง ราชบุรีอำเภอดำเนินสะดวกนะครับ ไม่เสียเวลาที่ บิ๊กแอ๊ดนะครับ มาที่นี่มาจากกรุงเทพรามคำแหงนะครับ ขับรถมานี่ ผมประทับใจทุกครั้ง และ FC หลายท่านก็ประทับใจทุกครั้ง คิดว่า ในคลิปนี้ นำความสุขมาสู่ทุกท่าน